สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกบนา ได้คุยกับพ่อใหญ่เรือง พ่อครับ เมื่อกี้เลขพ่อน่ะ เข้าตรงๆเลยเนาะ 93 เลขบน กล้าท้าทุกสำนัก อันนี้ครับ เป็นเลขของพ่อใหญ่เรือง เป็นเลขจริงยัง คือเป็นเลขคำนวณของผี ผีครับเป็นคนพูดกับพ่อใหญ่ว่า กูกล้าท้าทุกสำนัก เลขคำนวณผีบอก งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เลขเข้าตรงๆเลย คือ 93 ผิดน้อยเดียว ผีน่ะเขียนเลขให้คือเลขคำนวณคือ 693 แต่เลขมันออก 593 ผมฟังเรื่องเล่าของความฝันนี่มาเยอะ ผีบอกลด คนบอกขึ้นแม่นบ่ประมาณนั้นบ่ครับ แต่ถ้าบางคนน่ะฟังเข้าใจเนี่ยบางคนอาจจะไปตัดขึ้นตัดลงก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ผีบอกเลขกับพ่อใหญ่เรืองก็คือ 693 มันก็ออก 593 ครับ เกือบแตก 3 ตัว เกือบได้เงิน เกือบได้เงิน หมายถึงว่าเกือบได้เงินเยอะๆ แต่ว่าพ่อใหญ่ครับ เราเป็นคนบ่ซื้อเลขอยู่แล้ว เราเป็นคนบ่มักบ้าเลขอยู่แล้ว เราก็เลยบ่ค่อยสนใจปานใดครับ คนที่ซื้อเลขก็คือลูกหลาน ประมาณนั้น งวดนี้พ่อใหญ่เราฝันอีกแล้วครับ ผมฟังความฝันแล้วผมก็ยังหัวอยากหัวอยู่เด้ทำไม เพราะว่าพ่อใหญ่เราฝันอีกแล้วครับบ่มักเลยเหรอวะจะเป็นคุยอีหลี คุยแห้งๆ หมายถึงว่าเราฝันน่ะ คนนั้นน่ะคุยโว้คุยโม่กับพ่อใหญ่แห้ง คือพ่อใหญ่แกเป็นคนที่ว่าไม่ชอบซื้อเลขอยู่แล้ว เป็นคนที่ว่าบ่มักเสี่ยงโชคอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าหากว่าคนที่ไม่ชอบซื้อเลข แล้วไปเจอคนขี้คุยน่ะ โอ้ย เขากับบ่มักใช่ไหมครับ นั่นคือความฝันของพ่อใหญ่ งวดเนี่ยพ่อใหญ่กับฝันเหมือนเดิมกับงวดที่แล้วเลย ผีน่ะบอกกับพ่อใหญ่ว่า กูอะกล้าท้าทุกสำนักเลย กล้าท้าทุกสำนักเลย เลขคำนวณของกูน่ะ นี่คือคำพูดของผีบอกกับพ่อใหญ่ 693 ออก 695 ไม่ใช่ 693 มันออก 593 เนาะ งวดนี้ครับ ซึ่งอ่ะผีอ่ะคนที่คุยโว้คุยโว้โม่ได้หลายครับ เขียนเลขให้กับพ่อใหญ่ในกระดาษ แล้วก็ยื่นเลขให้กับพ่อใหญ่ เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเมื่อนี้เปเลย เสียดายมันไม่ออก 593 ตรงๆ งวดนี้ครับ ลองเบิงมาหามันออกตรงๆกับงวดเหมือนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ได้ ถึงสิบ่ได้3ตัวตรงๆ อย่างน้อยมันก็เข้าแบบเห็นเหมือนกัน งวดนี้นะครับ ผีเป็นคนคุย โวโมกับพ่อใหญ่ว่า กูกล้าท้าทุกสำนักเลย เลขคำนวณของกู แล้วก็เขียนกระดาษยื่นให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็เห็นเลขครับ ในกระดาษคือเลข 503 603 แล้วก็ 609 นี่คือเลขที่ว่าพ่อใหญ่เห็นในกระดาษ พ่อใหญ่แกก็ไม่ชอบหรอก บ่แม่นว่าบ่ชอบเลข บ่ชอบผีขี้คุยเนี่ย แกก็พูดอย่างนี้ครับ แต่ว่าในความฝันนี่คือมันเป็นแค่ความรู้สึก ก็ไม่ได้ไปโต้ตอบเขาหรอก แต่ว่าความรู้สึกว่าคือบ่ค่อยมักสินะ บ่ค่อยมักว่าเขาคุยหลาย ถึงจะแม่นก็สร้างแต่ว่าบ่มักคนคุย ถึงออกตรงๆได้กูก็บ่ซื้อสินะครับ นี่คือเรื่องจริงของพ่อใหญ่ คือพ่อใหญ่ในเรื่องจริงเนี่ย คือแกเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่ชอบซื้อเลข แต่ว่าเป็นคนที่ชอบฝัน แล้วก็ฝันแม่นซะด้วยซ้ำ คือเลขของพ่อใหญ่ทุกครั้งเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่ฝัน คือเรื่องจริง พ่อใหญ่เนี่ยคือแกไปเผาศพ 2 ปีที่แล้วอ่ะ แกไปเผาศพ แล้วฝาโลงครับ มันมีเลข แล้วก็มันหล่นทับตีนน่ะ ทับตีนแกน่ะ มันหล่นก็ใครว่าไปจับฝาโลงมาเพื่อที่จะออกตอนที่เขาจะเผาน่ะ แล้วก็จู่ๆน่ะ ฝาโลงมันตกใส่ตีนแกน่ะ โป้ลกปกเลยครับ ฝาโลงน่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเลข 751 นี่คือเลขฝาโลง แกกับฝันแบบนี้ครับตลอด ทั้งที่จริงว่ามันไม่ใช่เรื่องฝัน แต่ว่าสักพักกลับมาแกก็ฝันแบบนี้ตลอด 751 751 757 ครับ แกฝันแบบนี้ตลอดเลย งวดนี้ครับ 16 มิถุนายน 67 พ่อใหญ่เรืองเนี่ยเพิ่นฝันว่าผีเนี่ยขี้คุยบอกว่ากูกล้าท้าทุกสำนักเลย 503 603 แล้วก็ 609 งวดนี้ครับลองมึงอะไร งวดเมื่อกี้ครับผีก็บอก 603 งวดนี้ผีก็ยังมาบอก 603 คือเก่าอีกเลย หรือมันจะมาหรือเปล่านะครับเนาะ หรือว่าผีจะขี้คุยหรือเปล่าเนาะวันนี้กบนาเอ้ยผมนะ คุยกับบ่เป็นหยังครับ มันเป็นแค่ความฝัน มันเป็นแค่ความฝันครับ ถูกไม่ถูกคือไม่รู้ครับ แต่ที่แน่มันเป็นเพียงแค่แนวทาง เอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้ดู เอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณา ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ อาจจะมาเลข 3 ตัวบนเหมือนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ได้ ไว้เป็นแนวทาง ไว้เป็นตัวเลือก ผมถามว่าผมชอบบ่ผมชอบนะ เพราะว่าแกฝันแม่นเนาะ แกฝันแม่น แล้วก็ถึงจะฝันแปลกๆก็สร้างครับ แต่ว่าแกก็ยังดีตรงที่ว่าเราก็เอาแนวทางครับตัวเลขมาเล่าให้ฟัง ผมก็มีหน้าที่ที่ได้ฟัง แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกตอนหนึ่ง ถึงแม้ว่าบางคนไม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจนจบ ผมพอเข้าใจครับ แค่มาฟังแค่คร่าวๆ แล้วก็มาแคปตัวเลขไว้ ก็ยังดีครับ เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบ ผมกับว่าสามารถ เดาอนาคตได้ครับว่าเลขมันจะออกจริงไหม เห็นไหมครับ ผมก็ไม่รู้ได้ เพราะว่าบางคนครับ ฝันคนละอย่างฝันคนละที่แต่ตัวเลขมันเหมือนกัน เห็นนะครับ คือเหตุผลที่ว่าจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ผมก็จะพยายามจะเน้นเลข3ตัว บางครั้งเน้นเลข3ตัวเกินไปมันก็ไม่ออก มันจะออกแค่2ตัว2ตัว เหมือนผมว่าครับ คือถ้าเป็นเลข3ตัว ถ้ามันตรงเนี่ย มันพอมีลุ้น แต่ส่วนใหญ่ ที่ผ่านมาครับ เลข2ตัวนี้ถามว่ามันเข้าไหม มันเข้าทุกงวดแหละครับ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนถูกเลข3ตัวเนาะ เพราะว่าถ้าถูกเลข3ตัวเนี่ย ซื้อน้อยๆครับ แล้วมันถูกมาแบบตรงๆเนี่ย ผมคิดว่าทุกคนจะมีกำลังใจสินะ บอกประมาณว่าเดือน งวดนึงเนี่ย ถูกครั้งนึง2เดือนนี่ถูกครั้งนึง แต่ว่าถูกแบบ3ตัวตรงๆสินะ พอได้ทุนคืน พอแบบว่าพอได้ค่าเติมน้ำมันเติมเน็ตจังสินะครับเนาะ ค่าใช้จ่ายในชีวิตจิปาถะในประจำวันเนี่ย มันก็เยอะเกินไป ไหนจะเรื่องเลขบ้างค่าลอตเตอรี่บ้างสินะครับเนาะ <laughs> โอเคครับ ความฝันของพ่อใหญ่เรืองครับ ฝันว่า กูกล้าท้าทุกสำนักเลย คือมันเป็นคำพูดของผีครับ ผีอ่ะขี่คุย <coughs> มวนเมื่อกี้กะ ขี่คุยแต่ก็ยังออกครับก็คือ693 เกือบถูก 593 ด้วยซ้ำ งวดนี้ครับ ต้องขอขอบคุณพ่อใหญ่มากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟัง งวดเมื่อกี้ครับ คนก็ดูเยอะพอสมควรครับ เลขของพ่อใหญ่ งวดนี้ขอให้เลขของพ่อใหญ่ครับ เข้าตรงๆอีก3ตัวตรงเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ด้วยเถิดเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ